สวัสดีจ้าทุกคน ผลงานวันนี้ค่ะทุกคน วันนี้วันพฤหัส เยอรมันเป็นวันเป็นวันหยุดค่ะ ไก่น้อยก็เลยเข้าป่าเห็ดค่ะทุกคน นี่คือผลงานวันนี้นะคะ ไปชั่วโมงครึ่งค่ะทุกคน ได้มาเต็มตะกร้า แล้วก็แบ่งให้แม่ย่าด้วยค่ะ ก็เลยจะเอามาล้างค่ะทุกคน ดูค่ะ ดอกกำลังขึ้น แบบโผล่ออกจากดินเลยค่ะทุกคน ไก่น้อยหามาแล้วก็ขี้เกียจล้างค่ะ ถ้าถามว่ากินไหม กินแค่ครั้งเดียวก็อิ่มแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องเอามาล้างแล้วก็ จะอัดฟิตค่ะ จะอัดฟิตไว้กินตอน ตอนหน้ามันไม่มีเนาะ ค่ะ เห็ดผึ้งหวานนะคะ แบบว่าเก็บแบบเพลินเลยค่ะ ชั่วโมงกว่านี่ก็คือได้มาเต็มตะกร้าเลย เนี่ยค่ะ เห็ดแบบนี้เลยค่ะ ออกโผล่ออกมาจากดินเลยอ่ะ สามีแบบว่า เก็บมันเลยอ่ะ ที่รักเก็บมันมากเลยวันนี้ว่า <laughs> กำลังออกค่ะทุกคน แต่ว่า ก็คงจะเป็นแล้วค่ะ คงจะไม่ไปเก็บแล้วเพราะว่ามันล้นตู้แล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเอามาก็ไม่มีใครกินลูกสาวก็ไม่กินค่ะ ทั้งคนเล็กทั้งคนโตเขาไม่ชอบกินเห็ด มีแต่แม่นี่แหละค่ะกิน แกงแล้วก็ แต่ว่าจะลองเอามาผัดน้ำมันหอยดูค่ะทุกคน ไม่รู้ว่า ส่วนมากก็จะเอามาแกงแล้วก็เอามา ปิ้งย่างแล้วก็เอามาป่นค่ะทุกคน เอามาตำป่นแห้งเนาะ แม่ก็จะกิน แต่ลูกก็ไม่กินค่ะ แม่ย่าก็แบ่งเอา แต่ว่าฝรั่งเขาก็จะเอาไปผัดใส่เนยเนาะเขาจะไปกิน แบบนั้นนะคะ เขาไม่ได้กินเหมือนคนไทยเรา แต่น้อยก็ไม่รู้จะคิด เมนูอะไรก็มีแต่แบบแกง แล้วก็ตำป่นนั่นเลยค่ะทุกคน แบบดอกแบบกำลังโผล่แบบจากดินเลยค่ะ เดินในถนนก็เห็นนะคะ ทุกคนแบบมันออกในถนนทางเดินเลยค่ะ ทุกคน อย่างสวยค่ะ จะล้างแล้วก็ ตอนไปเก็บก็มันแหละค่ะทุกคน แต่พอล้างนี่ก็คือขี้เกียจ ไก่น้อยจะล้าง ล้างแล้วก็จะนึ่งค่ะทุกคน แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ได้นึ่งนะคะ เขาจะเอามาใส่ถุงอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่ถุงซีลอากาศนะคะ ทุกคน แล้วเขาก็เอาไปแช่ฟิตเลยค่ะ แต่ว่าไก่น้อยแบบว่า จะเอามานึ่งก่อนค่ะ นึ่งแบบว่า ไม่ไม่สุกเยอะหรอกค่ะ ทุกคน นึ่งไม่นานหรอกค่ะ นึ่งพอแบบว่ามัน มันยุบตัวแล้วก็จะไอ้อะค่ะ ล้างก็เพื่อจะเสร็จนะคะ ทุกคนเต็มตะกร้าเลย สามีก็ไปกินกับแม่ค่ะ แต่ว่าก็ทำไปนั่นแล้วแหละค่ะ วันนี้ทำกับข้าวให้ลูกสาวแล้วต้มโพโล้ให้พวกนางค่ะ ตอนไปเก็บก็มัน ดูค่ะ แบบคิดถึงแม่มากเลยอ่ะ แม่กับพ่อก็ว่าโอ้อยากกินจังเลย แต่ว่าไม่รู้จะเอาไปยังไงเนาะน้อยก็จะลองเอาไปค่ะปีนี้อ่ะปีนี้ไก่น้อยว่าจะกลับเดือนกุมภาค่ะ ก็จะลองเอาที่ว่าอัดฟิตแหละค่ะไปสักสองสามถุง แต่สามีบอกว่ามันเอาไปไม่ได้นะตำรวจเขาตรวจเจอแล้วมันจะโดน โดนจับโดนปรับอะไรนะก็เลยว่าอ้าวทำไมอะเห็ดเอาไปไม่ได้หรอ คงไม่แบบว่า คงไม่แบบว่าโชคร้ายขนาดนั้นมั้ง ก็เลยว่า สามีก็คงจะกลัวแบบว่ามันเปียกแล้วมันก็โดนกระเป๋าแล้วมันก็จะโดนเสื้อผ้าแล้วมันก็จะเปียกนี่แหละค่ะเพราะว่าเห็ดมันก็จะเปียกเนาะมันก็จะละลายเนาะนี่แหละค่ะ จะลองผัดน้ำมันหอยค่ะทุกคน ผัดน้ำมันหอยสักสักถ้วย สวยค่ะไก่น้อยชอบแบบนี้แหละค่ะ แก่ๆไก่น้อยก็ไม่เอานะคะแบบว่ามันขึ้นแล้วมันก็บานนะคะมันแก่แต่ไม่ได้เอาค่ะเลือกเอาแต่แบบแบบแบบว่า ดอกเล็กๆตุมๆแบบนี้ค่ะ แกนี่ก็จะแบบเคี้ยวแก๊บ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 เลยค่ะทุกคน มันจะกรอบ มันจะหวาน บ้านเรานี่ก็คือแบบว่าอุ้ยปกติอยู่เมืองไทยนะคะไก่น้อยไม่หาเห็ดนะคะทุกคนไก่น้อยไม่เคยหาเห็ดนะไม่ชอบเพราะว่าที่เมืองไทยเราก็คือเผื่อจะได้เนาะเผื่อมันจะได้แล้วปกติไก่น้อยก็ไม่ชอบกินเห็ดด้วยค่ะถ้าจะกินก็คือแบบว่าเป็นเห็ดเผาะเห็ดเผาะนะไก่น้อยกินอยู่ค่ะทุกคนแต่ว่าเห็ดอย่างอื่นไก่น้อยก็ไม่ค่อยชอบแต่พอมาอยู่เยอรมันแล้วก็คือแบบว่ามันมันเยอะอะค่ะทุกคนแล้วมันก็ไม่ได้เหนื่อยเหมือนทางเมืองไทยเมืองไทยเราไปอะก็คือแบบว่าสองสามชั่วโมงก็ไม่ได้ดอกหนึ่งแต่ว่าอยู่เนี่ยมันก็แป๊บเดียวมันก็ได้แล้วเนาะชั่วโมงครึ่งก็เต็มตะกร้าแล้วค่ะทุกคนเนี่ยค่ะมีใครอยากกินไหมคะ
จะถอนไหมขนรักแร้อะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวแม่ล้างเห็ดก่อนค่ะลูกสาวคนโตจะถอนจักระเล้ให้แม่ถอนขนจักระเล้ให้แม่เดี๋ยวแม่ล้างเห็ดก่อนเดี๋ยวมันจะค่ำไม่ขี้เกียจนะคะคนสวยมามาเนี่ยค่ะทุกคนจ๋าสวยสวยฝรั่งเขาก็ไปหาเหมือนกันค่ะทุกคนแต่เขาไปไม่เยอะเขาเอามาแค่พอกิน แต่เขาไม่ได้หาเยอะเหมือนคนไทยเนาะ คนไทยนี่ก็คือแบบ <laughs> ไปทั้งหมู่บ้าน แต่ว่าฝรั่งก็บางคนเขาก็ไม่ค่อยชอบเขาก็ไม่ชอบเดินป่า พอไปแล้วก็สนุกค่ะ เจอแต่ละทีก็โอ้ยร้องป่าลาบ ไปครั้งแรกเลยอ่ะมาอยู่เยอรมันอ่ะ ไปครั้งแรกเลยทุกคนจ๋า ไก่น้อยอ่ะร้องตกใจ เคยเจอแต่ในคลิปเนาะ เห็นพี่ๆที่ว่ามาอยู่ก่อนน่ะเอาเขาเก็บอ่ะ โอ้ยอยากมาเก็บจังเลย พอมาแล้วก็โอ้โหสนุกจริงๆค่ะทุกคน มาเจอแบบนี้แล้วก็คือแบบ สุดยอด ดูดูดอกนี้ค่ะทุกคน แต่ว่ามันมันไม่ค่อยมีดินเยอะหรอกค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ สีเห็ดกับสีใบไม้ต้องดูดีๆ สีเดียวกันเลยค่ะ แต่ว่า ถ้ามันโผล่ออกแบบว่า ออกมาหน่อยเดียวแล้วก็ใบไม้ทับอ่ะ นั่นไก่น้อยไม่เห็นหรอกค่ะ เดินเหยียบค่ะ มีแต่สามีเห็นค่ะ นอกจากว่ามันจะโผล่มาแบบนี้ค่ะ โผล่พ้นดินมาแบบเนี้ย ถึงจะเห็น <laughs> สนุกมาก วันนี้วันวันพฤหัสค่ะร้านปิดก็เลย ก็เลยไป ไปสิบโมงค่ะทุกคน อุ๊ย ตัวอะไรอ่ะ ไปกันสิบโมงแล้วค่ะ กินข้าวเช้าอิ่ม แล้วก็พากันไป กลับมาสิบเอ็ดโมงยี่สิบเก้า <laughs> ชั่วโมงกว่า มันฝนตกค่ะทุกคน มันก็เลย เห็ดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าฝนตกแล้วเด็ด แล้วฝนตกแล้วแดดออกอะค่ะ นั่นน่ะ เห็ดจะสวยแล้วก็ขึ้นเยอะ แต่นี่ก็ถือว่าเยอะค่ะ มันกำลังออก กำลังโผล่มาเลยอะ โอเคนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ล้างเห็ดนะจ๊ะ ล้างเห็ดค่ะ สวัสดีค่ะ